แนวข้อสอบภาษาอังกฤษ สอบเข้ามัธยมปีที่ 1 ชุดที่ 2 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
The scientist made a significant blank in medical research. 1. Discovery. 2. Discovered. 3. Discover. 4. Discovering.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. Discovery เป็นคำนาม ตำแหน่งนี้ต้องการคำนาม เพราะคำกริยา made ต้องตามด้วยคำนาม และ significant เป็นคำคุณศัพท์ adjective ที่ขยายคำนาม
ข้อที่ 2
What is the synonym of accurate? 1. Precise. 2. Wrong. 3. Confusing. 4. Doubtful.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. คำว่า accurate แปลว่า ถูกต้อง แม่นยำ ไม่มีข้อผิดพลาด
Precise.
แปลว่าแม่นยำ ชัดเจน มีความหมายใกล้เคียงกับ accurate มากที่สุด
ข้อที่ 3
Choose the correct sentence. 1. She has been to Paris last year. 2. She went to Paris last year. 3. She goes to Paris last year. 4. She had go to Paris last year.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. คำว่า last year เป็นตัวบ่งชี้ของ past simple tense went เป็นกริยาช่องสองของ go ซึ่งถูกต้องตามโครงสร้างของ past simple
ข้อที่ 4
What is the opposite of increase? 1. Expand. 2. Decline. 3. Grow. 4. Rise.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 increase แปลว่าเพิ่มขึ้น หรือทำให้มากขึ้น decline แปลว่าลดลง หรือเสื่อมถอย ซึ่งเป็นความหมายตรงข้ามกับ increase
ข้อที่ 5
If you are punctual, you always arrive blank time. 1. On. 2. In. 3. At. 4. To.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 on time หมายถึง ตรงเวลาหรือมาถึงตามเวลาที่กำหนด punctual หมายถึง ตรงต่อเวลา ดังนั้นจึงต้องใช้ on time ส่วน in time แปลว่า มาทันเวลา และ at time กับ to time ไม่ใช่รูปแบบที่ถูกต้อง
ข้อที่ 6
Choose the correct sentence. 1. If I will see him, I tell him the news. 2. If I see him, I will tell him the news. 3. If I saw him, I will tell him the news. 4. If I seeing him, I would tell him the news.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคนี้เป็น first conditional ซึ่งใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ในอนาคต โครงสร้างคือ if บวก present simple และ main clause subject บวก will บวก verb ช่อง 1
ข้อที่ 7
By the time we arrived, they blank the movie. 1. Finish. 2. Finished. 3. Have finished. 4. Had finished.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4. By the time we arrive บอกว่าเราไปถึงแล้ว เราใช้ past perfect เพื่อแสดงว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนอีกเหตุการณ์ในอดีต โครงสร้างคือ subject บวก had บวก past participle verb ช่อง 3
ข้อที่ 8
Which sentence is grammatically correct? 1. The dog, along with the cats, need food. 2. The dog, along with the cats, needs food. 3. The dog, along with the cats, needing food. 4. The dog, along with the cats, have need food.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. The dog เป็นประธานที่ใช้คำกริยารูป เอกพจน์ ดังนั้นคำกริยาที่ตามมาควรเป็น need เติม s ส่วน along with the cat เป็นเพียงการเพิ่มเติมข้อมูลไม่ได้เปลี่ยนแปลงจำนวนของประธาน
ข้อที่ 9
What is the correct past perfect tense of leave? 1. Leaves. 2. Leaving. 3. Had left. 4. Have left.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. Past perfect tense โครงสร้างคือ subject บวก had บวก past participle verb ช่อง 3 คำกริยา leave ช่องที่ 3 คือ left ดังนั้น past perfect ของ leave คือ had left.
ข้อที่ 10
She has never blank to Europe before. 1. Been. 2. Being. 3. Go. 4. Goes.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ประโยคนี้ใช้ present perfect tense เพื่อพูดถึงการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และมีผลต่อปัจจุบัน โดยคำว่า never บ่งบอกถึงประสบการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนถึงปัจจุบัน คำตอบคือ been เป็นรูปที่ 3 ของ be to be หมายถึง ไป หรือ เคยไป ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.